ล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆสำหรับพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เป็นจังใดมาจังใดคือได้ส่งกำลังใจกันหลายเพียผาน
ครับ
อ้าวแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพาคนโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาโก้ไปหนาอย่างเดียว
อ้าวเรียกว่าส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามให้ผาน
ครับ
ถามกันเข้าไปหลายทักกันเข้าไปเยอะพี่น้องล่าสุดพอพยาบาลหมู่ศูนย์อดบ่ล้นทนบ่ไหวออกมาเคลื่อนไหวแล้วว่าจังสี่พยาคำผานในเมื่อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาถามเข้ามาเยอะเพิ่นว่า
อืม อืม
บ่จัดกิจกรรมบ้านฮักอีหลาอีกแล้วบ่พอผู้ใหญ่อยากจัดนะแต่ขอให้ผู้ใหญ่ใช้หนี้เก่าให้หมดก่อนเพราะว่าผู้ใหญ่จัดไม่มีสปอนเซอร์อ่าบ่มีคนสนับสนุนเรื่องกิจกรรมทางบ้านฮักขอให้ผู้ใหญ่แค่นี้ใส่หนี้เก่าหมดก่อนเด้อเพิ่นว่า
อืม
แล้วค่อยมาเจอกันตามนี้นะครับที่พ่อแม่ถามมาหลายๆคนคงเข้าใจผู้ใหญ่นะครับโอ้ยจะขอสิอ่านไทยจะขอสิอ่านลาวขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ้าวเป็นจังใดนี่คือเหตุผลของพอผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เป็นหยังจังใดออกมาเคลื่อนไหวจังใดออกมาอ่าแจ้งข่าวกับ เอฟ ซี แฟนคลับแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนมีการทักกันเข้าไปถามหลายพยาผานเพราะว่าอะไรวันที่สามสิบธันวาคมนี้ที่บ้านของลูกสาวหล่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นมีงานเป็นงานบุญเนาะ
อืม อืม
อ่างานบุญผาป่าแม่นบ่พยาผาน
อืม ครับ
จัดขึ้นที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอพยาบาลหมู่ศูนย์นี่ล่ะเพิ่นก็สินำทีม
อืม
อ่าเอารถบัสเอารถทัวร์เอารถตู้นั่นล่ะพยาผานไปร่วมกิจกรรมที่บ้านของลูกสาวบ่เคยขาด
อืม อืม
บาดที่นี่เป็นจังใดหลายๆคนก็คงสิอยากไปนั่นล่ะก็เลยสิมีการทักถามเข้าไป
อืม อืม
อ่าพอผู้ใหญ่เฮาบ่จัดกิจกรรมบ่จังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นจังซี่นะ
อืม
เพิ่นก็เลยได้ออกมาเคลื่อนไหวบ่เว้าก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ
อืม
อ่าสำหรับผู้ใดที่สงสัยก็คือบ่ได้ไปไสดอกแต่ว่านี่ล่ะขอเคลียร์หนี้เก่าให้หมดก่อนพอผู้ใหญ่ว่าใส่หนี้เก่าหมดก่อนล่ะจังว่ากันเพราะว่าทุกกิจกรรมก็คือเพิ่นจัดขึ้นมาเองบ่ได้มีสปอนเซอร์แม่นบ่ล่ะอ้าวเป็นจังได๋พญาผาน
อืม ครับ อืม อืมทุก ทุกกิจกรรมมีค่าใช้จ่ายเนาะเออ
ค่ะ
แต่ละคนก็คือความจำเป็นความสำคัญมันก็บ่คือกันพี่น้องบางคนก็มีหนี้คือพ่อผู้ใหญ่บ้านว่านี่ล่ะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่น้องเฮาก็เคยได้เฮ็ดข่าวแล้วเกี่ยวกับอ่าประเด็นที่พ่อผู้ใหญ่บ้าน ว่าสิปลดระวางเจ้าของ
อืม
เออว่าสิขอยุติบทบาทอ่าในบ้านฮักอ่าบ่เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ก็คือฮักคือเก่าล่ะแต่ว่าอาจสิบ่บ่ขอเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้าน
เออ บ่ขอเป็นผู้นำคือเก่าแต่ว่าก็สิเป็นสมาชิกในบ้านแทนจังซี่นะ
อ่า <clears throat> เออ
บัดที่นี่ก็จนแล้วจนรอดก็บ่มีผู้ใดขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนว่าซั่นซะ
อืม อ
เออเพิ่นืก็เลยก็ยังคงดำรงตำแหน่งแต่ว่ากิจกรรม
ม อืม
ก็สิน้อยลงตามหนี้ที่เพิ่นมีอยู่ก็คือขอเคลียร์หนี้เก่าก่อน
ค่ะ อืม เออ
เนาะพี่น้องเนาะทุกกิจกรรมมีค่าใช้จ่าย
บ่ว่าแล้วพญาผาน
อืมบ่ว่าสิ เอ่อจัดกิจกรรมไปจังซี่ก็ต้องเหมารถเหมาลาเออหรือว่ามีการทำทรงทำเสื้อขึ้นมา
อืม อืม
เออหลายๆกิจกรรมนั่นล่ะพี่น้องก็ใช้งบบ่น้อยซึ่งพ่อผู้ใหญ่บ้านก็ตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่หลายก้อนอืมก็เลยนี่ล่ะก็เลยออกมาเคลื่อนไหวบอกเอฟ
อืม อืม
ซี แฟนคลับอืมหรือว่าผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ทักไปหาได้อืมเพิ่นก็สิจัดคือเก่าว่าตั้งแต่ทุนทรัพย์พร้อมว่าจังซั่นซะ
อืม อ่า อ่า เข้าใจอยู่พี่น้องแต่ละคนแต่ละชีวิตเนาะพี่น้องเนาะก็ดิ้นรนนี่ล่ะพยาพาน
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะก็บ่แม่นว่าสิร่ำสิรวยมาแต่ไสดอกผู้ใดก็ได้แต่ว่าด้วยใจรักนี่ล่ะใจฮักต่อลูกสาวแม่นบ่
อืม อืม อืม
อ้าวก็ส่งกำลังใจสำหรับพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะใส่หนี้ใส่สินให้
อืม เบิดไวๆอืม
หมดเร็วๆคำว่านี้เว้าค่อยๆก็เจ็บเจ็บให้คำผานแม่นบ่
ครับ อืมแต่ว่าถึงแม้ว่าสิบ่ได้จัดกิจกรรมไปแต่ว่าถ้าลูกสาวไปเล่นอยู่ใกล้ๆพ่อผู้ใหญ่ก็บ่เคยขาด
อืม ค่ะ อืม
อืมก็ไปให้กำลังใจลูกเต้าคือเก่าเหมือนเดิมความรักไม่ได้น้อยลงแต่อ่าสิว่าจั่งใดล่ะแต่ว่าอ่าการเดินทางไปให้กำลังใจต่างพื้นที่จั่งซี้ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง
ค่ะ อืม ค่ะ
เออเพิ่นก็สิขอเบรกไว้แต่ว่าถ้ามื้อใดที่มันเหมาะมันควรว่าไปได้เพิ่นก็สิไปคือเก่าเหมือนเดิม
อืม อ่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อพยาบาลหมู่ศูนย์เพราะว่าเขาไปซ่อมเบิงทุกมื้อนี้เพิ่นก็ยังมีการเคลื่อนไหวถึงลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บ่เซาจักเทื่อพยาบาล
อืม ครับ
พ่อตาไปทำการแสดงถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ไปแต่ว่าเพิ่นก็มีการโพสต์ออกมาแจ้งข่าวกับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนี้มื้อนั้น
อืม อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงลูกสาวสิไปทำการแสดงอยู่หม้องหันหม้องนี้จังซี่แหมผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจได้เด้อครับจังซี่อันนี้คือความรักอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็บ่เป็นหยังส่งกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจอยู่สำหรับพ่อพยาบาลหมู่ศูนย์แล้วก็เชื่อว่าอ่า
อืม อืม ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ของลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สิเข้าใจเพิ่นคือจังเฮาเข้าใจเพิ่นคือกันแล้วเป็นจังได๋พยาบาลเบิ่งคิวการคิวงานสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดือนธันวาคมนี่เฮาเคยเว้าไปแล้วพยาบาลเรียกว่าโอ้โหคิวงานแบบโหดเป็นโหดเลย
อืม อืม ครับ หยุดมื้อเดียว
หยุดมือเดียวบ่แม่นหยุดอีหยังเด้
เดินทาง
หยุดเพื่อการเดินทาง
วันที่สิบวันที่สิบธันวาคือจังอ่านี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้แค่มาคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าพ่อแม่ท่านใดที่อยู่ใกล้หม่องใดไปให้กำลังใจได้เลยเพิ่นว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าสาวน้อยเพชรแพงกับบอสิเป็นนี่เลยพี่น้องวันที่อ่าสามสิบโอ้ยวันที่สองอ่าที่พัทยาสายสามชลบุรี
มือแรกนี่ตัวนี้
เออ
อ่า
เออแล้วก็มีวันที่สี่เอ่อตลาดอาม่าอืมปทุมธานี
ค่ะ
วันที่ห้า
The Habitat อืม The Habitat อ่ามาตาพุธพี่น้องอืมวันวันที่หกก็เป็นอ่าแถวฉลองกรุงพญาพานแถวลาดกระบังเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับ
เออ อืมระยอง ครับ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดอยู่ผู้ละทางกรุงเทพกรุงไทยทางอ่าพัทยาชลบุรีพญาพานก็สามารถเดินทางไปให้กำลังใจทีมงานหมอลำสู้คณะนั่นแหละพญาพาน
อืม ครับ
แม่นบ่
ซึ่งสาวน้อยเพียนแพงก็สิไปออนทั่วทางภาคกลางแล้วก็ปริมณฑลฮอดวันที่เก้า
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วบัดที่นี่วันที่สิบก็จังสิย้ายลงมาตัวบัดที่นี่เออ ทางภาคกลางตอนบน
ค่ะ
อืมแถวลพบุรีแถวเพชรบูรณ์
อืม
แล้วใหญ่ๆลงมาก็จังสิมาทางโซนอีสาน
อืม
อืมเรื่อยๆพี่น้องเอ้านี่คือความเคลื่อนไหวของทางพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เนาะเออ
อืม
ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเหตุผลที่เป็นอย่างจังบ่ได้จัดกิจกรรมของบ้านฮัก
ค่ะ
อืมคือจะงานสำคัญสำคัญตั้งแต่กี่พ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่เคยขาด
ค่ะ
เออแม่นบ่ล่ะบัดที่นี่ด้วยเหตุผลจำเป็นนี่ละหลักๆนี่ละเออเพิ่นก็เลยบ่ได้ใครได้จัดกิจกรรมแต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์เอออยากให้เพิ่นไปหรือว่าพาหมู่คณะไปก็ทักหาเพิ่นได้อืมเอานี่ล่ะคือความเคลื่อนไหวพี่น้อง
อืม อ่ะเป็นจังใดพี่คำผาน
อืม
วันที่ สามสิบ ธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะใกล้เข้ามาแล้วสำหรับงานที่บ้านของลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นงานบุญ
ผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคีมื้อนั้นสิมีฮอดหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงพร้อมแม่นบอกพญาคำผาน
อืม อืม ครับ
อ่ะแล้วก็มีหยังก่อมีหนัง
มีหนังมีหนัง
มีหนัง
เออ
มีหนัง
หนังเทค
หนังเทค
อืม
หนังเทคแนวใดก่อ
หนังจังใดเบื้องหนังจังใดให้เต้นได้พี่น้องนี่คู่มือนี่เขาเปลี่ยนแปลงไปหลาย
เออ อ่ะ
เออ
กำนันเอกจัดหนักจัดเต็มมาสั่นถอสำหรับงานวันที่
ครับ
สามสิบ ธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม อืม
สุดยอดอีหลี
อืม
อ่ะจังสันเนาะพยาพานเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ